สวัสดีครับคุณผู้ชม คลิปนี้จะพาทุกท่านไปชมไฟต์การชกของนักชกชาวไทยที่เดินทางไปค้ากำปั้นในประเทศกัมพูชาอย่างกงจักร ป.เปาอินทร์ ครั้งหนึ่งเคยดับนะฮะ ดับฝันของนักชกชาวกัมพูชาที่เป็นตัวเต็งตัวฮีโร่ number one อย่างทูนเทรา ผู้ที่คว้าแชมป์มวยไทยไฟท์คาดเชือกจากประเทศไทยไปสู่กัมพูชา เป็นไฟต์นะครับที่กงจักรได้พบกันนะฮะกับทูนเทียร่าในไฟต์นั้นนะฮะ ชกกันในกติกากุนขแมร์ ทูนเทียร่าก็ในยก 1 ครับ ยก 2 นี่ก็ถือว่าทำได้ดี แล้วก็เรียกเสียงเชียร์จากแฟนๆชาวกัมพูชา ในจังหวะที่ออกหมัดนะครับ แล้วก็ใช้ศอกได้ดีนะครับ ถือว่าเป็นขุนศอกจากแดนกัมพูชานะฮะ ทูนเทียร่าในกางเกงสีแดงนะครับ ส่วนกงจักร ป.เปาอินทร์ในกางเกงสีน้ำเงิน แล้วก็จังหวะนี้นะครับ กงจักรโดนศอกซ้ายของทูนเทียร่าทำให้ร่วงลงไปนะครับในยกที่ 2 จากนั้นนะครับ กงจักรก็พบกันในยกที่ 3 นี่คือต้องแก้เกมแล้วนะฮะ เพราะว่าทูนเทียร่าเนี่ยแล้วก็อัดแข้งนะครับ ไม่แลกนะฮะ ทำให้ทูนเทียร่าต้องยอมแพ้เลยนะครับ แขนนี่รับแข้งของกงจักรไป ทำให้กรรมการยุติการชก เป็นการนะสร้างนะครับความแค้นให้กับแฟนๆชาวกัมพูชา เพราะว่าไปดับนะฮะตัวตึงอย่างทูนเทียร่าลงไปนะครับ แล้วก็ไฟต์นี้นะเป็นการชกนะครับในศึกกุนขแมร์นะครับ International Friendship คาราบาว หรือว่ามวยมิตรภาพ Energy Drink คาราบาวนะฮะ ชกกันเมื่อวันที่ 21 กรกฎาคม 2567 นักชกเจ้าถิ่นคนนี้นะครับ กางเกงสีแดงนะฮะ มุมแดงนะครับ ให้จำไว้เลยนะว่ามวยไทยไปชกที่กัมพูชานะครับ มวยไทยจะอยู่มุมน้ำเงิน แล้วก็มวยกัมพูชาจะอยู่มุมแดง เป็นแบบนี้ประจำเสมอนะ ชกนะในนะครับศึกนี้นะ ถ่ายทอดที่ช่องบายนสตึงเมียนเจยนะ ชกกันที่จังหวัดบันเตียเมียนเจยนะครับ นี่นะครับ กงจักร ป.เปาอินทร์ในวัย 35 ปี สูง 180 นะฮะ ชกกันในพิกัด 75 กิโลกรัม สถิติการชกมาแล้วนะครับ 149 ไฟต์ ชนะ 114 แพ้ 29 เสมอ 6 แล้วก็ชนะน็อกไปถึง 36 ครั้งทีเดียวนะ สำหรับนักชกชาวไทยคนนี้ กงจักร ป.เปาอินทร์ มวยไทยวัยเก๋านะครับ ฉายานะ ซ้ายอ่างทองครับ เป็นนักชกที่มาจากอำเภอเมือง จังหวัดลพบุรีนะฮะ วัย 35 ปี นี่นะครับ เป็นมวยถนัดซ้ายนะ สำหรับกงจักร ป.เปาอินทร์ หรือว่ากงจักร สจ.เปียกอุทัย นี่นะครับ ก็ถือว่าเป็นนักชกนะครับที่มีชื่อเสียงนะครับในประเทศไทยนะ โดยการมีดีกรีเป็นแชมป์มวยไทยลีกรุ่น 77 กิโลกรัมมาแล้วนะฮะ แล้วก็ชกในรายการวันลุมพินีนะฮะ พบกับนักชกต่างชาติ เป็นมวยนะที่ถือว่าไปดับซ่า ตัวฮีโร่ number one อย่างทูนเทียร่ามาแล้วนะครับ ครั้งนี้นะครับพบกับนักชกเจ้าถิ่นนะฮะ นะครับในวัย 28 ปีเท่านั้นนะอย่างลุก จันเตรียนะครับลุกจันเตรียนะฮะในมุมแดง ในวัย 28 ปีสูง 173 นะสำหรับนักชกชาวกัมพูชา พิกัด 75 กิโลกรัมเหมือนกันนะ ถือว่าเป็นการเดินทางไป ชกนะในศึก นี้แฟนๆนะครับเป็นเวทีที่ พัฒนานะฮะของกัมพูชาในกติกามวยกุนขแมร์ 5 ยกนะครับการ ออกอาวุธนะครับได้เหมือนกับมวยไทยนะครับหมัดเท้าเข่าศอกออกได้ไม่จำกัด นี่นะฮะส่วนสูงนะครับ 180 กับ 175 นะฮะ แฟนๆนะครับที่ไปชมนะก็ถือว่าตั้งหน้าตั้งตารอนะครับว่าจะมีนักชกกุนขแมร์คนไหนที่ จะมาล้มนะฮะกงจักรปอเปาอินได้ ก็ดูแค่อายุนะครับก็เป็นมวยวัยเก๋านะ 35 ปี
Round 1.
ลุกจันเตรียนะครับมุมแดงชกมาแล้ว 110 ไฟต์นะชนะ 85 แพ้ 20 เสมอ 5 แล้วก็ชนะน็อก 15 นะฮะก็ถือว่าเป็นสถิติที่ ถือว่า น่ากลัวทีเดียวนะครับ ดูนะครับว่ามุมน้ำเงินจากประเทศไทย พบกับเจ้าถิ่น กัมพูชามุมแดงนะ ทรงผมนะ มีสีทองครับสำหรับเจ้าถิ่นกัมพูชา ยกที่หนึ่งเริ่มขึ้นนะไม่รีบไม่เร่งนะครับ ยังดูชั้นดูเชิงถือว่าเป็นมวยรุ่นใหญ่นะฮะ 75 กิโลกรัมทีเดียว ดูนะครับว่ามวยฟอร์มสดอย่างลุกจันเตรียที่แปลว่านะครับภาษาไทยก็เป็น พระจันทร์นะฮะพระจันทร์ สำหรับมวยกัมพูชาจันเตรียนี่แปลว่า พระจันทร์นะครับ ส่วนกงจักรนะฮะปอเปาอิน จากประเทศไทยก็ ไม่ประมาทนะครับอาศัยประสบการณ์ กระดูกมวยที่ มีมานะฮะ เห็นแค่ท่าไหว้ครูนะครับก็ดูได้เลยนะครับนี่นะจิ้มหมัดซ้ายมานะสำหรับกงจักร ลุกจันเตรียเดินเข้าหา เนี่ยนะครับวางแข้ง เตะพับในนะครับเจอแข้งซ้ายสวนไปคืนนะครับ เตะพับในอีกทีหนึ่งครับลุกจันเตรีย โอ้โหนี่นะครับเตะตัดล่างมาเลยนะสำหรับกงจักรทักทายกันไปครับในยกที่หนึ่ง
ស្ទាបចុះស្ទាបឡើងអាញាកណា
ชกกัน 5 ยกนะไม่รีบไม่เร่ง ก็แฟนๆนะที่ไปชมนี่ก็ อยากดูนะครับโอ้โหจิ้มหมัดซ้ายดอกนี้มีเสียงมาแล้วนะ ลุกจันเตรีย ยังติดอยู่นะครับสำหรับกงจักรวางแข้งซ้ายก็ยังติดอยู่นะฮะเป็นการ วางแผนมาเหมือนกันครับสำหรับ ลุกจันเตรียฮะเพราะว่ากงจักรนี่วางแข้งซ้ายนะครับตอนนั้นทำให้ทูนเทราเนี่ยนะครับแขนนะ กระดูกร้าวเลยนะครับ ตอนนั้นต้องยุติการชกไปนะฮะ
ដកដង្ហើមបន្តិចប្រឹងមួយសាទៀតដរិចស្ដាំរបស់ចន្ទ្រា
จิ้มหมัดไปนะสำหรับ
រហើយចំច្មោប្រងឡើងជើង
มุมแดง
ប្រងឡើងជើងចន្ទ្រា
นี่นะครับไม่รีบไม่เร่งเจอแข้งดอกนี้ไป
លើកដៃរាប់បានហើយក៏ដើរចូលមកវិញញោចតិចតិចញោច
นี่นะครับ ยังยิ้มอยู่นะสำหรับลุกจันเตรีย ถือว่าฟอร์มสดทีเดียวนะฮะเป็นตัวอีกหนึ่งความหวังของชาวกัมพูชาก็ว่าได้นะ
ដូមិនទាន់ដូទេទាត់ស្ដាំមួយជើងសិ
เจอกับนักชกนะครับนักมวยไทย มีชื่ออีกคนหนึ่งนะ
3ដៃទៅលើមកពេលចន្ទ្រា4ដៃ
จากค่ายดังนะ
បាទបោះទៅទៀតរីយ៉ាណា
ก็เป็นการเสริมกระดูกมวยนะครับใน การชกกับนักชกที่มีชื่อจากประเทศไทย สำหรับชาวกัมพูชานี่ถือว่า มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง
ចឹងទឹកមួយគិតច្រើនបន្តិចសិន ទុក4ទឹក
นี่นะครับก็พยายามนะครับไม่นะถือว่าโชว์ลีลาชั้นเชิงกันไปหมดยกที่หนึ่งครับดูชั้นดูเชิงกันไปนะ ก็มีความมั่นใจนะแฟนๆที่ไปเชียร์นี่ก็ถือว่า คุ้มค่าการรอคอยนะครับ
ទឹកទី
ตึกติปีนะฮะน้ำยกที่2ราวทู
ក្រហមគុណខ្មែរ
เดินเข้าหาเลยนะครับลุกจันเตรีย กงจักรปอปอินก็ไม่ประมาทนะครับหูยสาดแข้งซ้ายเป็นมวยถนัดซ้ายนะครับ
ជើងឆ្វេងក្រុងចាក់
ใช้ยาว่าซ้ายอ่างทอง
លូកស្ដាំបាទលូកស្ដាំអង្គឆ្វេង
โอ้ยศอกขวาดอกนี้นะครับแล้วก็เข่าเรียกเสียงเชียร์ได้มาแล้วนะครับสำหรับลูกจันเตรียไล่แขนไล่แขนดอกนี้ว่ายังไงพลิกไปพลิกมา
ចាប់គ្រាសិន
กรรมการต้องแยกก่อนฮะ ออกอาวุธกันไม่ได้มากลางเวทีกันดีกว่าเดินเข้าหานะครับลุกจันเตรีย ส่วนกงจักรนะครับก็ ดูนะครับมาแล้วนะครับโอ้ยดอกที่สองดอกนี้นะครับ ล้มไปเลยครับขออนุญาตนั่งนะฮะนั่งแบบดื้อๆต่อหน้าต่อตานะครับนี่นะฮะแข้งซ้ายซ้ายอ่างทองทำงานแล้วฮะ โอ้โหนี่นะครับ นับ8นะฮะ
9 10
แล้วก็ยุติการชกนะครับขนาด นะกรรมการ นับแบบช้าๆ slow motion ไปแล้วนะครับมาดูภาพช้านับนี่นะครับโอ้โหดอกนี้นะฮะ เตะพับนอกดอกนี้โอ้โหดูชัดๆนะครับ เจอจุดนี้ไปนะฮะ ถือว่าเตะเจาะยางเลยนะครับนี่นะโอ้โห
នេះបាទកន្លែងនេះស្មាតូនឯង
นี่นะครับ โดนจุดเลยนะครับ ยางแตกกลางเวทีเลยนะครับสำหรับลุกจันเตรีย ไปสร้างแค้นให้กับแฟนๆชาวกัมพูชาอีกครั้งหนึ่งนะครับ กงจักร ป.เปาอินทร์
ក្រហមឡាយចន្ទ្រាបោះបង់ការប្រកួតនៅក្នុងទឹកទី2។